สวัสดีนักเดินทางทุกท่านครับ ผม PhD.REYNOLDS และวันนี้เราอยู่ด้วยกันกับคอนเทนต์ สี่พันเจ็ดร้อย เพชรฟรีใน patch สามจุดหก ครึ่งแรก สายฟรีไม่ควรพลาดจะมีอะไรกันบ้าง เชิญรับชมรับฟังได้เลยจ้า อันดับแรกนะครับก็จะมาที่ระยะเวลาที่เราใช้ในการคำนวณก่อนนะครับผมเราก็จะอ้างอิงตามระยะเวลาของตู้แบนเนอร์ของน้องนาฮิดะและก็นิลูนะครับผมโดยจะเริ่มตั้งแต่วันที่ สิบสอง เมษายน และสิ้นสุดวันที่ สอง พฤษภาคมนะครับผมสำหรับการคำนวณในครั้งนี้นะครับผมจะอ้างอิงตามข้อมูล Official เช่นเดิม แล้วก็จะใช้ข้อมูลทางสถิติมาประกอบด้วย แล้วก็การคำนวณ Primogems ในครั้งนี้จะแตกต่างจากครั้งอื่นๆนะครับผมจะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาเริ่มจากแหล่ง Primogems แหล่งแรกกันเลยดีกว่านะครับสำหรับแหล่ง Primogems แหล่งแรกนะครับก็จะเป็นกิจกรรมนะครับผมหรือว่า Event นั่นเองนะครับสำหรับ Event หลักของเราในครั้งนี้นะครับ A Parade of Providence นะครับผมก็เป็นกิจกรรมหลักเลยนะครับผมสำหรับเวอร์ชัน สามจุดหก นี้นะครับผมโดยจะเริ่มตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน แล้วก็สิ้นสุดวันที่ สิบห้า พฤษภาคมนะครับผมโดยเงื่อนไขในการเข้าร่วมนะครับจะต้องมี rank ผจญภัยสูงกว่า สามสิบ ขึ้นไป แล้วก็เสร็จ Quest A New Star Approaches ก่อน จึงจะสามารถเข้าร่วมกิจกรรมนี้ได้นะครับผมสำหรับของรางวัลในกิจกรรมนี้นะครับก็จะมี Primogems นะครับผมแล้วก็แจกตัวละครรุ่นพี่ฟารุซานนะครับซึ่งเป็น Specialist Support Anemo ที่ดีมากๆเนาะสำหรับใครที่เป็น Main Scaramouche หรือว่า Main Seele เนี่ยก็ถือว่าเป็นตัวละครที่สุดยอดมากเลยนะครับผมแล้วก็ในครั้งนี้ที่ได้กล่าวไว้เบื้องต้นนะครับว่าพิเศษกว่าครั้งอื่นๆเนาะโดยจะเห็นได้ว่ากิจกรรมนะครับมาช่วงท้ายๆของครึ่งแรกนะครับผมซึ่งเราจะมีระยะเวลาในการทำกิจกรรมทั้งสิ้น หก วันด้วยกันนะครับผมดังนั้นครับผมจะใช้ข้อมูลทางสถิตินะครับผมอ้างอิงจาก patch สามจุดห้า นะครับแล้วก็ทำการคำนวณ Primogems นะครับผมใน patch สามจุดห้า เนี่ยกิจกรรมหลักถ้าเราทำกิจกรรมทั้งสิ้น หก วันจะได้ Primogems รวมทั้งหมด หกร้อยเก้าสิบ Primogems นะครับผมแต่อย่างไรก็ตามนะครับการคำนวณนะครับจะต้องลดความเสี่ยงนะครับผมดังนั้นผมจะประเมิน Primogems อยู่ที่ หกร้อย Primogems นะครับผมเพื่อที่จะได้ใช้จ่าย Primogems อย่างระมัดระวังมากขึ้นสำหรับใครที่มีแผนจะเปิดนาฮิดะหรือว่านีรูอยู่แล้วก็ทุ่มเต็มที่ได้เลยนะครับผมสำหรับใครที่มีแผนจะเปิดหมอด้วยนะครับยังไงก็รอช่วงท้ายๆ patch นะครับผมจะเป็นตัวเลือกที่ดีกว่าครับลำดับถัดไปนะครับก็จะเป็นกิจกรรม Brewing Developments นะครับซึ่งกิจกรรมนี้นะครับจะเริ่มตั้งแต่วันที่ สิบสาม เมษายนนะครับผมวันสงกรานต์พอดีเลยเนาะแล้วก็สิ้นสุดวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายนนะครับผมโดยเงื่อนไขในการเข้าร่วมเนี่ยก็ง่ายมากๆแค่มีแรงผจญภัยเกิน ยี่สิบ ขึ้นไปก็สามารถที่จะเข้าร่วมกิจกรรมนี้ได้แล้วครับผมสำหรับของรางวัลนะครับก็จะเป็น Primogems แล้วก็จะมีสมุดอัพพรสวรรค์แล้วก็สมุดอัพเลเวลนะครับผมโดยเป็นกิจกรรมย่อยนะครับจะประเมิน Primogems อยู่ที่ สี่ร้อย ยี่สิบ Primogems นะครับลำดับถัดไปนะครับก็จะเป็นกิจกรรมนะครับผม Fulminating Sandstorm นะครับซึ่งกิจกรรมนี้นะครับก็จะเริ่มตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน แล้วก็สิ้นสุดวันที่ หนึ่ง พฤษภาคมนะครับผมซึ่งก็เป็นกิจกรรมย่อยเช่นเดียวกันนะครับผมจะแจกเป็น Primogems แล้วก็สมุด Up Level แล้วก็ Materials สำหรับอัพอาวุธนะครับผมก็จะประเมิน Primogems อยู่ที่ สี่ร้อยยี่สิบ Primogems นะครับผมดังนั้น Primogems ทั้งสิ้นนะครับที่ได้จากกิจกรรมนะครับก็จะมีค่าเท่ากับ สี่ร้อยยี่สิบ บวก สี่ร้อยยี่สิบ บวก หกร้อย เท่ากับ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ Primogems นะครับผมโดยใช้ข้อมูลทางสถิติจ้า สำหรับการเข้าร่วมกิจกรรมก็ง่ายมากๆเลยนะครับ ทางด้านขวาบนนะครับจะมีรูปเข็มทิศอยู่นะครับผมก็กดไปที่เจ้าตัวเข็มทิศนี้นะครับ แล้วก็เลือกกิจกรรมที่เราต้องการจะเข้าร่วมนะครับผมและหลังจากนั้นเราก็สามารถคลิกที่ go to quest นะครับผมหรือว่าไปยังกิจกรรมนั้นๆได้นะครับ แล้วระบบเนี่ยก็จะไปที่ quest แล้วก็กด navigate ครับ แล้วเขาก็จะแท็กให้เราเลยว่าต้องไปที่ไหนอะไรยังไงเนาะง่ายๆแค่นี้ครับลำดับถัดไปนะครับก็เป็น Characters Test Run นะครับผมหรือว่าการทดสอบตัวละครนั่นเองนะครับสำหรับการทดสอบตัวละครนะครับก็จะมีตัวละคร สอง ตัวให้ทดสอบด้วยกันนะครับก็จะประกอบไปด้วยนาฮิดะและก็นิลูนะครับผมตัวละครละ ยี่สิบ Primogems ครับผม ยี่สิบคูณสองเท่ากับ สี่สิบ Primogems จ้าลำดับถัดไปก็จะเป็น Story Quest ของน้องนาฮิดะนะครับผมก็ครั้งนี้ก็จะได้ทั้งสิ้น หกสิบ Primogems ด้วยกันนะครับแล้วก็จะมี Weekly Boss ตัวใหม่ด้วยนะครับผมลำดับถัดไปนะครับก็จะเป็นกิจกรรม Hangout นะครับผมกับน้องเลล่านะครับผมก็จะได้ทั้งสิ้น เก้าสิบ Primogems นะครับผมรวม Achievements ด้วยนะครับลำดับถัดไปก็จะเป็นในส่วนของ Daily Login นะครับผมซึ่งครั้งนี้นะจะสามารถล็อกอินได้ หนึ่ง ครั้งนะครับผมก็คือวันที่ สิบแปด เมษายนครับผม หนึ่ง วันนะครับผมก็จะเป็น ยี่สิบ Primogems นะครับลำดับถัดไปก็จะเป็นอัปเดต Patch เวอร์ชันใหม่ สามจุดหก เนาะเมื่ออัปเดตเข้าเกมมาเนี่ยทางผู้พัฒนาเนี่ยก็จะส่ง Primogems เข้ามาให้เราทางจดหมายเลยนะครับผมโดยจะได้รับทั้งสิ้น หกร้อย Primogems นะครับลำดับถัดไปก็จะเป็น Quest รายวันนะครับผมสำหรับ Quest รายวันเราก็จะได้ทั้งสิ้นวันละ หกสิบ Primogems ด้วยกันนะครับระยะเวลาในช่วงครึ่งแรกนะครับจะอยู่ ยี่สิบเอ็ด วันนะครับผมเพราะฉะนั้น หกสิบคูณยี่สิบเอ็ด เท่ากับ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ Primogems จ้าลำดับถัดไปก็จะเป็น Abyss นะครับผมสำหรับผู้เล่นที่ไม่ได้ลง Abyss ก็ไม่ต้องกังวลนะครับผมได้คำนวณแยกเอาไว้ให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วในตารางสรุปสุดท้ายนะครับผมสำหรับผู้เล่นที่ลง Abyss นะครับ Abyss จะมีการรีเซ็ตนะครับชั้น เก้า ถึงชั้น สิบสอง โดยจะได้ชั้นละ หนึ่งร้อยห้าสิบ Primogems รวมทั้งสิ้น หกร้อย Primogems นะครับผมจะมีการรีเซ็ตทั้งหมด สอง ครั้งด้วยกัน คือประจำวันที่ สิบหก เมษายน และวันที่ หนึ่ง พฤษภาคมนะครับ หกร้อยคูณสอง เท่ากับ หนึ่งพันสองร้อย Primogems จ้าลำดับถัดไปก็จะเป็นร้านค้าของไพมอนนะครับหรือว่า Paimon's Bargain นั่นเอง ซึ่ง Paimon Bargains นะครับจะมีการรีเซ็ตทั้งหมด หนึ่ง ครั้งด้วยกันนะ ก็คือประจำเดือนพฤษภาคมนั่นเองนะครับผมก็สามารถนำตัว Stardust นะครับผมหรือว่าแต้มเกลือเนี่ยไปแลกเจ้าตัว Intertwined Fate หรือว่าเม็ดกาชาสีชมพูได้ ห้า เม็ดกันเลยทีเดียวสำหรับสายฟรีก็จะสิ้นสุดที่ตรงนี้นะครับก็จะได้ทั้งสิ้น สี่พั พันเจ็ดร้อยสิบ Primogems แล้วก็อีก ห้า Intertwined Fate ด้วยกันนะครับลำดับถัดไปนะครับผมก็จะเป็นของผู้ที่สนับสนุนเกมแล้วนะครับผมก็จะเป็นพรรายวันนะครับก็จะได้ทั้งสิ้นวันละ เก้าสิบ Primogems นะครับระยะเวลา patch ช่วงครึ่งแรกอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ด วัน เก้าสิบคูณยี่สิบเอ็ด เท่ากับ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ Primogems นะครับลำดับถัดไปก็จะเป็น Battle Pass นะครับผมสำหรับคนที่เติม Battle Pass เนี่ยก็ในช่วงครึ่งแรกนะครับก็จะประเมิน Level Battle Pass อยู่ที่ Level สามสิบ นะครับเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นก็จะได้รับ Intertwined Fates หรือว่าเม็ดกาชาสีชมพูทั้งสิ้น สาม เม็ดด้วยกันจ้าลำดับถัดไปก็จะเป็นในส่วนของการวิเคราะห์นะครับผมหรือว่า Analysis นั่นเองนะครับสำหรับครั้งนี้นะครับปริมาณ Primogems นะครับหลักๆที่จะมาเนี่ยสำหรับผู้ที่สนับสนุนเกมก็จะเป็นพรดวงจันทร์นะครับมากที่สุดเลยอยู่ที่ ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ครับตามมาก็จะเป็นกิจกรรม ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ครับ Daily Commissions นะครับผมอยู่ที่ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์นะครับ Abyss อยู่ที่ สิบแปดเปอร์เซ็นต์นะครับผมพอๆกับ Daily Commissions เลยนะครับผมตามมาที่อัปเดต patch ใหม่อยู่ที่ เก้าเปอร์เซ็นต์ครับและที่เหลือก็จะเป็น หนึ่งเปอร์เซ็นต์และต่ำกว่าตามลำดับนะครับผมลำดับถัดไปก็จะเป็น Conclusion นะครับหรือว่าสรุปสุดท้ายแล้วเนาะก็อันนี้ก็จะเป็นตารางนะครับแบ่งตามสายของผู้เล่นเนาะ เอฟ ทู พี คือสายฟรีแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ บี พี คือเติม Battle Pass อย่างเดียว Moon คือเติมพรรายวันอย่างเดียวแล้วก็ Moon บวก บี พี เนี่ยคือเติมทั้ง Battle Pass แล้วก็พรรายวันเลยนะครับจะเห็นได้ว่าสายฟรีแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยจะได้ทั้งสิ้น สี่พันเจ็ดร้อยสิบ Primogems นะครับผมแต่ถ้าไม่ลง Abyss เนี่ยจะอยู่ที่ สามพันห้าร้อยสิบ Primogems นะครับแต่ถ้าเติมทั้งพรรายวันแล้วก็ Battle Pass เลยเนี่ยจะได้ทั้งสิ้น หกพันหกร้อย Primogems กันเลยทีเดียวลำดับถัดไปครับเราทำการเปลี่ยนนะครับเจ้าตัว Primogems ให้อยู่ในรูปของ Intertwined Fates หรือว่าเม็ดกาชาสีชมพูนั่นเองนะครับสำหรับสายฟรีแท้นะครับจะได้ทั้งสิ้น สามสิบสี่ rolls นะครับผมแต่ถ้าไม่ลง Abyss เนี่ยจะได้ ยี่สิบหก rolls นะครับถ้าทำทุกอย่างเลยลง Abyss ด้วยเติมพรรายวันด้วยเติม Battle Pass ด้วยรับกันไปจุกๆเลย สี่สิบเก้า rolls นะครับผมทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับปริมาณ Primogems นะครับผมยังไม่ได้รวมการสำรวจนะครับผมสำหรับข้อมูลในการสำรวจนะครับเมื่อทีมสำรวจของช่องนะครับออกเดินทางแล้วและได้รับข้อมูลมาจะรีบนำมาเสนอให้กับทุกท่านเลยนะครับผมสุดท้ายนี้ใครจะกดกาชาก็ขอให้โชคดีกับการกดกาชาด้วยนะครับผม สิบ rolls ทองออกกันรัวๆไปเลยและถ้าได้ตัวละครที่รักแล้วอย่าลืมมาอวดกันได้ที่ใต้คอมเมนต์นะครับผมสุดท้ายนี้ผมก็คงจะต้องขอตัวลาไปก่อนขอขอบพระคุณทุกท่านมากครับที่เข้ามารับชมรับฟังนะบ๊ายบายจ้า